พระเยซูเจ้าตรัสว่า เราเป็นแสงสว่างส่องโลก ผู้ที่ตามเรามา จะไม่เดินในความมืด แต่จะมีแสงสว่างส่องชีวิต จากบทพระวรสารนักบุญยอห์นบทที่แปดข้อที่สิบสอง แสงสว่างจากดวงอาทิตย์นอกจากจะให้เราเห็นคนและสิ่งต่างๆอย่างที่เป็นจริงแล้วยังให้ความอบอุ่นแก่โลกอีกด้วย คนที่เดินตามพระเยซูเจ้า และปฏิบัติสิ่งที่พระองค์สอน ก็มองเห็นคนอื่นและสิ่งของในโลกอย่างที่เป็นจริง และพระองค์ยังให้กำลังใจในเวลาที่เราประสบปัญหาชีวิต ในสมัยโบราณมนุษย์เห็นความสำคัญของตะเกียงว่า เป็นสิ่งที่ขาดเสียไม่ได้ จากบทสดุดีที่หนึ่งร้อยสิบเก้าข้อที่หนึ่งร้อยห้า พระวาจาของพระองค์เป็นโคมส่องสว่างของข้าพเจ้าเป็นแสงสว่างส่องทางเดินให้ข้าพเจ้า ในพระวรสารนักบุญมัทธิวตะเกียงเปรียบได้กับตาของร่างกาย จากบทพระวรสารนักบุญมัทธิวบทที่หกข้อที่ยี่สิบสองถึงข้อที่ยี่สิบสาม ประทีปของร่างกายคือดวงตา ดังนั้นถ้าดวงตาของท่านเป็นปกติดี สรรพางกายของท่านก็จะสว่างไปด้วยแต่ถ้าดวงตาของท่านไม่ดีสรรพางกายของท่านก็จะมืดไปด้วย ฉะนั้นถ้าความสว่างในท่านมืดไปแล้ว ความมืดจะยิ่งมืดมิดสักเพียงใด นอกจากนี้ตะเกียงยังเป็นสัญลักษณ์ของการตื่นเฝ้าของคนที่ซื่อสัตย์ จากบทพระวรสารนักบุญลูกาบทที่สิบสอง ข้อที่สามสิบห้า และหน้าที่ของศิษย์ของพระองค์ในโลก ท่านทั้งหลายเป็นแสงสว่างส่องโลก เมืองที่ตั้งอยู่บนภูเขาจะไม่ถูกปิดบัง ไม่มีใครจุดตะเกียงแล้วเอามาวางไว้ใต้ถัง แต่ย่อมตั้งไว้บนเชิงตะเกียงจะได้ส่องสว่างแก่ทุกคนในบ้าน ในทำนองเดียวกัน แสงสว่างของท่านต้องส่องแสงต่อหน้ามนุษย์เพื่อคนทั้งหลายจะได้เห็นกิจการดีของท่านและสรรเสริญพระบิดาของท่านผู้สถิตในสวรรค์ หน้าที่ที่มีเกียรติของเราคริสตชน คือการเป็นแสงสว่าง และแสงสว่างนั้น มาจากความสัมพันธ์กับพระคริสตเจ้า